One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแล้วก็ลูกเพจทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจ้าแม่สายแต่งมิตซูจริงใจจ้า วันนี้นะคะ โอ้โห ตอนนี้เราอยู่กลางแดดเลยนะคะ อยู่ที่จังหวัดชลบุรี เดี๋ยวเราจะนำรถคันที่อยู่ด้านข้างพัดไปส่งมอบให้ลูกค้านะคะ แต่ก่อนที่จะมีการส่งมอบเราจะมารีวิวให้ชมกันก่อนว่าเป็นรุ่นอะไรนะคะ ด้านนี้เลยจ้า ตัวนี้นะคะจะเป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้ในรุ่น GT นะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 933,000 นะคะตัวนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะคะ แต่ถ้าเป็นสีขาว White Diamond จะเพิ่มแค่ 10,000 บาท จากตัวเดิมๆนะคะ แล้วมาแต่งจัดเต็มตามใจลูกค้ารุ่นนี้นะคะ แต่งให้เหมือนเจ้า Athlete เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่งอะไรเข้าไปบ้าง เริ่มกันที่ตัวโลโก้ไททันสปอร์ตนะคะ เมื่อรถเป็นสีขาว White Diamond เราจะติดตั้งโลโก้ที่เป็นสีดำเข้าไปเพื่อให้ตัดกับสีตัวรถ ในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้ใช้วิธีการทำสีนะคะ มาดูด้านล่างนะคะ ตัวนี้เราใส่เป็นครอบชายกันชนของเจ้า Athlete เข้าไปนะคะ ตัวนี้ บางคนจะมองนะคะ คือเหมือน Athlete มากๆเลย เพราะเราใส่ใต้ชายกันชนที่เป็นของ Athlete เข้าไป แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะคะ ตัวนี้เราใส่เป็นครอบไฟหน้าแบบดำด้านมีเส้นตัดสีแดงนะคะแล้วก็ใส่ครอบคิ้วกันชนด้านหน้าตัว C เข้าไปนะคะ เพิ่มความหล่อด้วยครอบไฟตัดหมอกแบบดำเงา มากันที่ด้านข้างเลยนะคะ แดดร้อนมากๆ ขอเร็วนิดนึง ตัวนี้นะคะจะเป็นซุ้มล้อนะคะทรง RBS แบบมีหมุด 6 นิ้ว และล้อแม็กตัวนี้นะคะ จะเป็นแม็กขอบ 18 ลายดอกไม้นะคะ เพิ่มความหล่อด้วยยาง Monster AT3 นะคะ ตัวนี้ขอบยางตัวนี้จะอยู่ที่ 265/60 R18 นะคะมาที่ด้านข้างนะคะ ตัวครอบกระจกมองข้างตัวนี้ก็ใส่เป็นครอบดำเงานะคะ พร้อมทั้งชายบันไดตัวนี้นะคะ จะเป็นชายบันไดแบบทำสีนะคะทำสีดำนะคะ ในส่วนของมือเปิดนะคะ ตัวนี้จะใส่ข้อมือเปิดแบบดำด้าน และใส่ครอบเบ้าแบบดำด้าน มีตัวหนังสือไททันสีแดง เพิ่มความหล่อด้วยตัวกันสาดนะคะ อย่างที่บอกนะคะกันสาดตัวนี้จะเป็นกันสาดทรงสปอร์ตนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็เพิ่มความหล่อด้วยราวหลังคาด้านบน เดี๋ยวพัดจะพาไปชมด้านในของเจ้า GT Auto นะคะขับเคลื่อน2ล้อว่ามีออปชั่นอะไรบ้างคร่าวๆในส่วนของเบาะนะคะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะตัวนี้เป็นกล้องมองรอบคัน360 องศาหรือ Bird Eye View ที่เราเรียกกันนะคะกุญแจจะเป็นกุญแจ KOS นะคะตัวนี้เป็นกุญแจปุ่มกด Push Start พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นแบบ Multifunction นะคะมี Cruise Control ให้ด้วยและมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยหน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอ 7 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto Air จะเป็นออโต้นะคะตัวนี้และเกียร์เป็นเกียร์ออโต้6 สปีดนะคะเดี๋ยวเราจะติดตั้งกล้องวิดีโอบันทึกภาพหน้ารถให้ลูกค้านะคะ ออปชั่นล้นเหลือนะคะบอกเลยว่าแค่ราคา 930,000 แค่นั้นเองในส่วนสติกเกอร์เหมือนที่เราแจ้งนะคะตัวนี้แต่งให้เหมือน Athlete นะคะเราก็จะติดตั้งสติกเกอร์ Triton Athlete เข้าไป roll bar ด้านหลังตัวนี้นะคะเราจะติดตั้งเป็น sport bar นะคะมีเส้นตัดสีแดงเข้าไปนะคะตัวนี้ sport bar มาดูในส่วนของไฟท้ายนะคะตัวนี้เราติดตั้งเป็นครอบไฟท้ายแบบดำด้านนะคะมีเส้นตัดสีแดงด้วยนะคะตัวนี้ให้เหมือนกับครอบไฟหน้าแล้วก็ด้านหลังกันชนตัวนี้นะคะจะเป็นกันชนแบบทำสีดำนะคะตัวนี้ในส่วนของข้อมือเปิดด้านท้ายก็ใช้เป็นข้อมือเปิดแบบดำเงายังไม่จบนะคะเรามาดูในส่วนของครอบฝาถังน้ำมันนะคะตัวนี้เราใส่เป็นครอบฝาถังแบบดำด้านมีเส้นตัดสีแดงและมีตัวหนังสือไททัน เดี๋ยวพัดจะพาไปชมเจ้า GT ที่แต่งออกมาแล้วเหมือน Athlete มากๆเลยนะคะลูกค้าจะต้องชอบแน่นอนไปดูกันเลยจ้า เป็นยังไงกันนะคะก่อนที่เราจะนำรถไปส่งมอบนะคะหลังจากที่พัดรีวิวให้ชมแล้วและดูรอบๆคันแล้วจะต้องถูกใจใครหลายๆคนนะคะไม่ว่าลูกค้าจะสนใจมิตซูรุ่นไหนนะคะแอดเข้ามาคุยกันได้เดี๋ยวพัดจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างทุกๆคลิปของพัดเลยนะคะกดลิงก์ไลน์เข้ามาคุยกันสอบถามกันได้หรือโทรเข้ามาหาพัดที่เบอร์ 0831103784 เป็นสายด่วนสายตรงของพัดเลยนะคะหรือว่าลูกค้าที่เข้ามาชมคลิปแล้วกด รบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ได้ให้ด้วยนะคะและเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆกดกระดิ่งด้านล่างให้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะนำรถนะคะไปส่งมอบนะคะ ลูกค้านะคะ บอกเลยว่าร้อนหลังจะขาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำรถไปส่งมอบลูกค้าแล้วมีภาพบรรยากาศการส่งมอบให้ชมกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นรถอะไรรุ่นอะไรแต่งจัดหนักขนาดไหนนะคะ บอกเลยว่ามีโปรดีๆส่งฟรีถึงหน้าบ้านท่านเลยนะคะไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงที่ หรือจะเข้าไปชมที่เพจของพัดก็ได้นะคะ ชื่อเพจว่ามิตซูจริงใจเจ้าแม่สายแต่งเหมือนกันค่ะ เรามีภาพคลิปต่างๆ เอาไปลงภาพบรรยากาศการส่งมอบ และภาพการโอนจองผ่านช่องทางออนไลน์ที่ลูกค้าโอนเข้ามาบัญชีบริษัทนะคะ บอกเลยว่าปลอดภัย 100%แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะ ตอนนี้จะปีใหม่แล้วนะคะ ปิดท้ายกันด้วยคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันปีหน้านะคะ ขอบคุณทุกการติดตามทุกๆการอุดหนุนของลูกค้านะคะ ที่หลั่งไหลเข้ามาทั้งจองทั้งส่งมอบ 20-30 คันเลยทีเดียวนะคะ บอกเลยนะคะว่าอย่าเพิ่งจองที่ใครถ้ายังไม่ได้คุยกับพัดมิตซูจริงใจสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า